เรื่องย่อละครเรื่องคุณชายไก่โต้ง เมื่อไฮโซแบดบอยถูกอัปเปหิไปให้ชาวบ้านช่วยกันดัดสันดานชีวิตของโต้งหรือโทนี่หนุ่มเพลย์บอยเจ้าสำราญต้องถึงจุดพลิกผันในงานเลี้ยงวันเกิดของเจ้าสัวพิริยศักดิ์เพราะเขาดันเล่นแผลงๆไปป่วนงานจนทำให้เจ้าสัวได้รับความอับอายแบบสุดๆเจ้าสัวโกรธมากและอยากดัดสันดานลูกจึงยึดเงินและรถแล้วสั่งให้โต้งลงไปทำงานเป็นพนักงานร้านกระตากสโตร์สาขาใกล้เจ๊งและทำให้ยอดขายดีขึ้นภายใน3เดือนไม่อย่างนั้นเจ้าสัวจะยกกิจการทั้งหมดให้ไอศูนย์ลูกบุญธรรมมาดูแลแทนโต้งไม่แคร์จนแอปแฟนสาวโทรมาขอเงินไปถลุงเช่นเคยแต่โต้งไม่มีให้ด้วยความที่หลงแอปจึงจำใจทำตามพ่อเจ้าสัวให้ทนายจ๋องทำสัญญาให้โต้งลงนามและให้ไอศูนย์ส่งโต้งไปทำงานทันทีท่ามกลางความเป็นห่วงของอีจินน้าสาวที่แม่ฝากฝังให้ดูแลโต้งแทน โต้งโทรไปบอกแอปว่าต้องไปดูงานต่างประเทศกระทันหันแต่ความจริงโต้งถูกส่งมาที่ร้านกระตักสโตร์สาขาตลาดยายตลับโดยที่เจ้าสัวห้ามทุกคนช่วยเหลือเพียงวันแรกที่โต้งมาถึงทั้งตลาดก็เกิดความวุ่นวายเพราะโต้งวิ่งไล่จับโจรที่ขโมยมือถือของเขาไปขณะนั้นเจี๊ยบก็เดินมาจ่ายตลาดพอดีคนร้ายวิ่งหนีไปจับเจี๊ยบเป็นตัวประกันโต้งไม่ยอมเข้าไปช่วยจนเจี๊ยบใช้วิชาป้องกันตัวจัดการคนร้ายได้เองทำเอามือถือโต้งร่วงพื้นแตกกระจายชาวตลาดพากันมองโต้งว่ามาพร้อมกับความซวยเจี๊ยบและโต้งไม่ชอบหน้ากันตั้งแต่นั้น เมื่อโต้งไปถึงร้านก็ต้องช็อกกับสภาพสุดเน่าไอศูนย์ส่งเขามาอยู่สาขาห่วยแตกที่สุดอันมีคุณโดมผู้จัดการและป๋องอ้นสองพนักงานประจำอยู่โต้งเห็นสารพัดปัญหาของร้านที่ยากจะเยียวยาทั้งเรื่องของบริการความสะอาดการเต้นเรียกแขกที่สังกะตายไปจนถึงเด็กขโมยของเขาอยากไปจากร้านให้ไวๆจึงคิดแผนกระตุ้นยอดขายแบบโกงๆเริ่มตั้งแต่หลอกเด็กมาซื้อกู้เงินมาจ้างคนซื้อของแต่ก็ไม่สำเร็จแถมมีหนี้เพิ่มตั้งแต่ยังไม่ได้เงินเดือนหลังร้านปิดในคืนแรกต้องไปหาหมอเป๊ะเพื่อนสนิทเพื่อขอความช่วยเหลือแต่หมอเป๊ะบอกว่าเจ้าสัวขอไม่ให้ช่วยเด็ดขาดอ้นจึงแนะนำให้โต้งไปพักที่บ้านร่วมกับป๋องและเบิ้ม เบิ้มยอมให้โต้งนอนด้วยเพราะอยากเอาใจอ้นโดยมีข้อแม้ว่าโต้งจะต้องทำงานบ้านและทำกับข้าวด้วย ด้านเจี๊ยบก็ได้รับจดหมายจากบริษัทกระตากที่เธอสมัครงานไปเป็นที่สุดท้ายเรียกไปสัมภาษณ์ซึ่งหากครั้งนี้สอบไม่ผ่านอีกนายพลเต้ยก็จะยอมให้เจี๊ยบทำธุรกิจส่วนตัวที่เธอชอบได้ นายพลเต้ยตัดสินใจแทนเจี๊ยบในทุกเรื่องทั้งอย่างแอนตี้ความคิดใหม่ๆของเขาห้ามเจี๊ยบไม่ให้ไปสุงสิงกับจูเลียสาวเปรี้ยวข้างบ้านเพราะกลัวว่าจะชวนไปในทางเสื่อมเสีย เจี๊ยบไปสอบสัมภาษณ์โดยตอบแบบกวนๆยิ่งกว่าครั้งที่ผ่านมาแต่ผลสอบกลับผ่านเมื่อเจี๊ยบเริ่มทำงานไอศูนย์ที่เห็นเจี๊ยบเข้าก็ถูกใจไปสอนงานอย่างใกล้ชิดทำให้ลีน่าพนักงานสาวสวยที่หมายปองไอศูนย์พากันไม่ชอบหน้าเจี๊ยบ เจี๊ยบช่วยฝนจากการถูกลีน่าระรานจนได้เป็นเพื่อนรักกันนายพลเต้ยที่เป็นพ่อของเจี๊ยบและเป็นลูกค้าประจำของร้านกระตากเกิดมีปากเสียงกับโต้งที่บริการไม่ถูกใจจนเสียหลักลื่นล้มก้นกระแทกต้องหามส่งโรงพยาบาลหมูเด้งถือโอกาสปล่อยข่าวว่าพนักงานร้านกระตากทำร้ายนายพลเต้ยทำให้คนในชุมชนที่รักนายพลต่างพากันเกลียดโต้งและไม่ซื้อของร้านกระตาก แอปถังแตกอย่างหนักเลยเริ่มหันไปกิ๊กกับไอศูนย์ไอศูนย์แอบโกงเงินบริษัทมาปรนเปรอให้แอปและยังไม่บอกความจริงเรื่องโต้งส่วนโต้งก็ต้องไปรับบทพระเอกลิเกแทนเบิ้มที่เข้ามาช่วยเขาไว้ขณะที่สู้กับเด็กแว้นทำให้มะลินางเอกลิเกขวัญใจป๋องปิ๊งโต้งตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นจนมีเรื่องกับอ้นที่เกิดห่วงโต้งขึ้นมาซ้ำโต้งดันทำดาบที่ใช้เล่นลิเกหลุดไปโดนนายพลเต้ยทำให้นายพลเต้ยยิ่งไม่ชอบโต้งเข้าไปอีก วันหนึ่งโต้งได้บังเอิญไปช่วยเจี๊ยบจากตัวเฮียไว้ทำให้ทั้งสองเริ่มพูดคุยกันแบบดีๆเจี๊ยบที่รู้ว่าพ่อจะจับคู่ตัวเองกับหมอเป๊ะก็เอาเรื่องนี้มาปรึกษาโต้งโดยที่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วหมอเป๊ะคือเพื่อนสนิทของโต้งและหมอเป๊ะเองก็จะเอาเรื่องเจี๊ยบมาพูดให้โต้งฟังโดยที่โต้งเองก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงที่เพื่อนตัวเองชอบคือเจี๊ยบ พักหลังๆโต้งและเจี๊ยบยิ่งสนิทกันมากขึ้นเจี๊ยบเองก็เริ่มแปลกใจที่โต้งดูมีความรู้เกินกว่าที่จะเป็นแค่พนักงานธรรมดา นายพลเต้ยแกล้งป่วยเพื่อให้หมอเป๊ะมาเจอเจี๊ยบโต้งไปบ้านเจี๊ยบก็เจอกับหมอเป๊ะพอดีจึงรู้ว่าผู้หญิงที่หมอเป๊ะแอบชอบคือเจี๊ยบโต้งกับหมอเป๊ะต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้จักกันมะลิรู้ว่าโต้งเศร้าจากเจี๊ยบก็เข้ามาปลอบทำให้อ้นไม่พอใจสองสาวตบกันเพราะโต้งทำให้เบิ้มแค้นมากเลยท้าโต้งแข่งมอเตอร์ไซค์โต้งยืนยันกับเบิ้มว่าเขาไม่ได้ชอบอ้นแถมยังจะช่วยเบิ้มจีบอ้นอีกด้วยโต้งสอนวิชาจีบสาวให้กับเบิ้มทำให้เบิ้มกับโต้งกลายเป็นเพื่อนกันฝั่งไอศูนย์คิดจะเผด็จศึกเจี๊ยบให้ได้จึงวางแผนจับตัวไปข่มขืนแต่โชคดีที่โต้งเข้าไปช่วยไว้ได้ทันไอศูนย์หนีรอดไปได้โดยไม่มีใครรู้ว่าเป็นฝีมือของเขามะลิรู้ตัวว่าจีบโต้งไม่ได้ก็เสียใจแน่เธอได้พบกับไอศูนย์ที่ผับแห่งหนึ่งและคุยกันถูกคอไอศูนย์วางแผนชั่วให้มะลิแปลงโฉมเป็นนักร้องผับสุดเซ็กซี่ที่ชื่อมาริโกะไปหลอกล่อให้เจ้าสัวหลงไหลเพื่อตัวเองจะได้โกงอย่างสะดวกโดยมะลิเองไม่รู้ว่าเจ้าสัวเป็นพ่อของโต้ง นายพลเต้ยมาเจอมะลิในผับก็เกิดชอบขึ้นมาเช่นกันทำให้สองเฒ่าเปิดศึกแย่งผู้หญิงกันอย่างดุเดือด ไอศูนย์แนะนำให้แอปรื้อตลาดสร้างเป็นคอนโดแอปส่งคนไปเผาตลาดโต้งกับเจี๊ยบช่วยชาวตลาดขนของหนีไฟเหตุการณ์นั้นทำให้โต้งเริ่มเข้าไปช่วยแก้ปัญหาชีวิตของคนในตลาด ชาวตลาดมองโต้งดีขึ้นร้านกระตากขายดีขึ้นเจี๊ยบช่วยโต้งคิดแคมเปญโฆษณาทางโซเชียลจับกลุ่มวัยรุ่นฟังอ้นยอมรับว่าโต้งไม่ได้มีใจกับเธอและยอมเปิดใจให้เบิ้มไอศูนย์เริ่มเห็นว่ายอดขายกลับมาดีกลัวว่าโต้งจะกลับมาคุมบริษัทและแย่งแอปกลับไปแต่งงานจึงคิดแผนทำให้ร้านเจ๊งโดยประสานมือกับหมูเด้งปล่อยข่าวไข้หวัดไก่ทำลายชื่อเสียงร้านแต่โต้งซึ่งตอนนี้มีชาวตลาดช่วยสนับสนุนก็สามารถแก้สถานการณ์ได้อีกไอศูนย์จึงนำความลับทางธุรกิจทั้งสูตรไก่และผลิตภัณฑ์ใหม่ไปบอกบริษัทคู่แข่งทำให้ป๋องสงสัยว่าโต้งอาจจะเป็นคนของบริษัทคู่แข่งที่ถูกส่งมาจึงร่วมมือกับชาวตลาดสืบหาความจริงจนรู้ว่าจริงๆแล้วประวัติที่โต้งบอกมาไม่จริง ด้านแอปก็ปล่อยข่าวไปว่าเจี๊ยบขายข้อมูลบริษัททำให้เจี๊ยบถูกตั้งกรรมการสอบสวนโต้งหาทางช่วยเจี๊ยบจนพ้นความผิดวันสุดท้ายของการทดสอบโต้งคำนวณรายได้ตลอด3เดือนก็มั่นใจว่าผ่านเกณฑ์แน่แต่กลับมีจดหมายสั่งปิดร้านไอศูนย์บอกกับชาวตลาดว่าโต้งเป็นลูกชายเจ้าสัวและมีส่วนทำให้ร้านถูกปิดทุกคนช็อกและโกรธโต้งโดยเฉพาะเจี๊ยบที่เกลียดคนโกหกเป็นที่สุดนายพลเต้ยรู้ความจริงว่าคู่อริเป็นเจ้าของร้านกระตากและเป็นพ่อของโต้งก็ยิ่งกีดกันไม่ให้เจี๊ยบเจอโต้งอีก ป๋องกับเบิ้มไล่โต้งออกจากบ้านโต้งต้องไปขอนอนที่บ้านหมอเป๊ะ โต้งรู้ตัวแล้วว่าแอปไม่ได้รักเขาจริงและเขาก็ไม่ได้รักแอป เขาพยายามไปหาเจี๊ยบเพื่อปรับความเข้าใจแต่เจี๊ยบก็หลบหน้าส่วนอำนาจรู้ว่าโต้งสนิทกับชาวตลาดจึงยื่นข้อเสนอว่าถ้าโต้งยอมแต่งงานกับแอปจะเลิกโครงการทุบตลาดสร้างคอนโดทำให้โต้งคิดหนักซ้ำเจ้าสัวยังถูกไอศูนย์จ้างคนมาขับรถชนจนเข้าโรงพยาบาลสถานการณ์บริษัทเลวร้ายลงการจ่ายเงินหยุดชะงักพนักงานพากันประท้วงภายใต้สถานการณ์ที่ย่ำแย่โต้งจะงัดวิธีมากอบกู้วิกฤตนี้ได้อย่างไรติดตามชมในละครเรื่องคุณชายไก่โต้งทางช่อง7สี